ครับเราก็มาตามหา วัตถุดิบนะครับผมที่จะเอาไปทำ น้ำหมักชีวภาพที่เราจะเอาไปฉีดพ่นในสวนนะครับ ก็ผมจะตามหาซื้อ น้ำตาลทรายแดงนะครับ ที่ยกกระสอบเลยครับ เพราะเราต้องใช้ปริมาณเยอะแล้วก็ รำละเอียดนะฮะที่ ยกกระสอบเหมือนกันฮะเพราะว่าเราต้องใช้ ค่อนข้างจะเยอะมากครับในตลาดหนองตมฮะนี่ครับสถานีรถไฟ หนองตมนะครับ สถานีรถไฟ เราก็จะเวียนนะฮะถามร้านนู้นร้านนี้ครับ ว่า เรานั้นจะสามารถไป ซื้อน้ำตาลทรายแดงฮะหนึ่งท่อนใหญ่ๆครับ กระสอบได้ที่ไหนแล้วก็ รำละเอียดนะฮะ ได้ที่ไหนนะครับ ก็อาศัยสอบถามเอาครับดูซิว่า เราจะหา วัตถุดิบนะฮะ ที่จะเอาไปใช้ทำน้ำหมักชีวภาพเรา วันนี้ได้หรือเปล่านะครับผมติดตามกันด้วยนะครับ ครับหลังจากที่ ไล่นะครับ ไล่สอบถามนะกับร้านค้าครับที่ตลาดหนองตมนะ ก็คิดว่าน่าจะเจอ ร้านเป้าหมายครับ ร้านแรกก็คือเราจะ ไปหาน้ำตาลทรายแดงนะครับ ที่เราจะเอามาใช้ทำน้ำหมักเนี่ยยกกระสอบเลย คิดว่ากระสอบหนึ่งก็น่าไม่ต่ำกว่า 30-40 กิโลนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าร้านนี้นะครับจะมี น้ำตาลทรายแดงให้เราหรือเปล่านะครับผม ครับข้างหน้านี่ครับน่าจะเป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับ อุปกรณ์ที่ไว้ทำแบบ คาเฟ่ฮะหรือว่า coffee shop เล็กๆนะครับผมว่าร้านนี้แหละครับเป้าหมายของเรา ที่เราจะได้วัตถุดิบเอาไปทำน้ำหมักนะฮะเดี๋ยวผมลองสอบถามที่ร้านก่อนนะครับว่าเขามี น้ำตาลทรายแดงแบบยกกระสอบให้เราหรือเปล่านะครับไปกันครับ สรุปแล้วครับผมใช่ครับร้านนี้ มีวัตถุดิบที่เราต้องการนะฮะ น้องผู้ชายก็เดินข้ามไปที่โกดังแล้วครับเดี๋ยวเขาจะ แบกน้ำตาลทรายแดงมาให้เรานะครับมาแล้ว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  น้ำตาลทรายแดงเรามาแล้วครับ โอเคขอบคุณมากครับผม มาครับผมเราก็จะไปตามหานะครับ วัตถุดิบอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะเอามาทำน้ำหมักก็คือ ในส่วนของรำละเอียดนั่นเองครับเดี๋ยว เรามาตามหาดูกันนะครับ ก็ พยายามถามหลายร้านมากเลยครับเกี่ยวกับรำละเอียดก็คำตอบที่ได้เหมือนกันก็คือน้องต้องไป ที่โรงสีเลย ไปครับเดี๋ยวเราจะไป ตามหารำละเอียดที่โรงสีกันครับ เราไหนๆก็มาแล้ว มันต้องได้เรื่องได้ราวครับผมไปครับ และแล้วผมก็มาตามหา โรงสีข้าวจนเจอครับเราจะเข้าไปสอบถามเพื่อจะขอซื้อรำละเอียดนะฮะว่าเขา จะขายให้เราไหมนะครับไปติดต่อกันดูครับผมนี่ฮะ โรงสีข้าวขนาดใหญ่ ที่หนองตมนะครับตลาดหนองตม จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปติดต่อข้างหน้านะครับ ดูซิว่าเขาจะแบ่งขายให้เราได้บ้างไหม ผมกะว่าจะเอาไปสัก2กระสอบนะครับ แล้วเราก็มาเจอนะครับ รำละเอียดที่โรงสีข้าวนั่นเองนะครับผม เอา2กระสอบเลยครับเจ๊ เอา2กระสอบเลยฮะ เอาสองเลยนะ โอเคครับเรียบร้อยครับวัตถุดิบที่เราตามหา ก็ได้ครบถ้วนนะครับผมโอ้เป็นโรงสีที่ใหญ่พอสมควรนะ โอเคครับเราก็ มารอครับรำละเอียด วัตถุดิบของเรา เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ น้ำตาลทรายแดงแล้วก็รำละเอียดที่เราจะเอาไปทำน้ำหมักนะฮะ เราก็มาซื้อ จนครบถ้วนสมบูรณ์นะ มาแล้วครับผม รำละเอียดของเรานะครับมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยครับทีนี้ครับเดี๋ยวผมยกขึ้นรถกันนะฮะ โอเคครับ ภารกิจเราสำเร็จนะครับผม Mission Complete นะฮะ ตามหาวัตถุดิบที่เราจะมาทำน้ำหมักนะครับผม น้ำตาลทรายแดง1กระสอบแล้วก็รำละเอียดนะฮะ2กระสอบครับผม โอเคเราก็ เดินทางกลับไปที่สวนเราได้ครับเพื่อจะไป เตรียมการทำน้ำหมักชีวภาพของเราต่อเลยครับผม ไปแล้วครับสู้ๆครับผมก็จะมาทำ น้ำหมัก ชีวภาพอันนี้เป็นหางครับเพราะเดี๋ยวเราจะเอาหัวเชื้อ น้ำหมักปลาทะเลเนี่ย เอามาผสมในการที่เราจะเอาไปฉีดพ่นกับต้นไม้นะครับ วัตถุดิบก็จะมีนะฮะน้ำตาลทรายแดงนะครับแล้วก็ รำละเอียดนะครับผมเราก็เตรียมพร้อมแล้ว เราก็เติมน้ำตาลทรายแดงลงไปแล้ว นะครับเติมหน่อย เติมเข้าไปแล้วก็คนให้ละลายก่อน จากนั้นเราจะใช้เป็นรำละเอียด เพิ่มเข้าไปอีกทีหนึ่ง รำละเอียด เพิ่มเข้าไป ละเอียดแล้วก็น้ำตาลทรายแดง ผสม โอเคคนให้เข้ากันแล้วก็หมักทิ้งไว้ครับ เดือนหน้า เดี๋ยวเราจะเอา หัวเชื้อน้ำหมักปลาทะเล มาผสมแล้วก็ฉีดพ่นให้กับต้นไม้นะครับ อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเราก็จะเติม ลงไปในถังหมักของเรานะฮะ ช่วยเพิ่มการ หมักย่อยให้เร็วขึ้นนะครับผม โอเคคิดว่าแค่นี้ก็คงจะเพียงพอแล้วครับ นี้ก็จะเป็น น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ที่เราได้ทำการหมักไว้ตั้งแต่ ครั้งก่อนนะที่เรามานะครับผม วันนี้ก็จะมาเติม ไอตัวของน้ำตาลทรายแดงแล้วก็ เติมตัวของรำละเอียดนะเพื่อ เพิ่มอาหารให้กับตัวจุลินทรีย์ครับ จะได้ช่วยให้เขานั้น ได้ย่อยสลายเร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็เติมน้ำลงไปก่อน นะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวเราก็จะมาเติม น้ำตาลทรายแดงแล้วก็รำละเอียดกันครับ นี่ครับก็จะเติมน้ำตาลทรายแดงลงไปที่ จุลินทรีย์หน่อกล้วยที่เราได้หมักไว้นะครับ เพิ่มเติมให้เป็นอาหารจุลินทรีย์ครับผม นี่ครับเติมลงไปเลยครับผม เติมลงไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวก็จะเอา รำละเอียดมาเติมเพิ่มเติมอีกนะครับ ครับนี่ครับก็ เราก็จะเติมรำละเอียดลงไปที่ ถังหมักนะฮะจุลินทรีย์หน่อกล้วยครับผม เพื่อเพิ่มสารอาหารให้กับจุลินทรีย์ครับ เพื่อเร่งปฏิกิริยาในการ ย่อยสลายหน่อกล้วยนะครับ ก็เติมไปเดี๋ยวเราก็จะเอาไม้คนนะฮะ ครับเมื่อเรา เติมน้ำตาลแล้วก็เติมรำละเอียดเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ไม้คนนะฮะ คนได้เลยครับผม คนเพื่อให้ส่วนผสมของน้ำตาลละลายครับแล้วก็ ในตัวของรำละเอียดก็จะได้ละลายนะฮะ จะได้เร่งปฏิกิริยาในการย่อยสลายนะครับ น้ำหมักนะฮะชีวภาพน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยครับ ก็ ต้องหมักไว้อีกประมาณสัก1 เดือนนะผมว่าก็น่าจะเริ่ม การย่อยสลายแล้วก็ นำไป ผสมน้ำนะครับฉีดรด ผักต้นไม้ที่เราปลูกไว้ในสวนได้ครับ ก็เป็นตัว เพิ่มนะฮะสารอาหารให้กับเขาได้ครับ เป็น สูตรการทำน้ำหมักชีวภาพนะครับ นี่ฮะน้ำหมักชีวภาพเรา ครับมีหลายสูตรครับก็ที่บ้านผมก็ทำเป็น น้ำหมัก ชีวภาพนะฮะหัวเชื้อปลาทะเลไว้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยครับ ก็เป็น2ถัง2สูตรด้วยกันที่เราเตรียมไว้จะเอามาใช้ในส่วนของเรานะครับผมโอเคครับสู้ๆครับผม